สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ เชฟโรเลต Sonic นะครับ วันนี้มาติดตั้งจอ Android นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพี่นะครับ อุตส่าห์วิ่งมาจากประจวบคีรีขันธ์เลยนะครับ ออกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ มาถึงช่วงบ่ายๆ ไม่รู้ว่ามากี่ชั่วโมงครับคุณพี่
สี่ประมาณสี่
สี่ชั่วโมงนะครับ เดินทางมาสี่ชั่วโมงนะครับ อ่า จอ Android สำหรับ เชฟโรเลต Sonic นะครับ ขนาดหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมหน้ากากใหม่นะครับ เดี๋ยวผมรบกวนคุณพี่ เปิดไฟหรี่ให้หน่อยนะครับ เวลาเปิดไฟหรี่นะครับ ไฟที่ปุ่มกดจะติดนะครับ โอเคครับ คุณพี่ปิด ปิดได้เลยครับ โอเคครับ นี้เทสกล้องถอยหลังครับ เวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ กล้องหลังก็จะทำงานทันทีนะครับ โอเคครับ เกียร์ พี ครับ แล้วก็ ปุ่ม Control นะครับ คุณพี่เพิ่มเสียงให้หน่อยครับ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงเลื่อนเพลงใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ก็ยังมีสัญญาณอยู่นะครับ แล้วก็รบกวนคุณพี่เปิดไฟเลี้ยวให้หน่อยครับ เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคครับ สัญญาณเตือนเราก็ยังอยู่ครบนะครับ ผมปิดตรงไหนเมื่อกี้ โอเค
ตรงนี้ก็ได้นะ
ครับ
นี่ครับ ปิดเสียง
Control ปิดเสียงเปิดเสียงก็ได้นะครับ อ๋อ แต่จะโทรออกไม่ได้นะครับ รับสายวางสายได้ปกตินะครับ โทรออกเรามากดเบอร์โทรที่หน้าจอนะครับ แล้วก็กดโทรได้ที่หน้าจอเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ รับประกันโดย Sandto Shop นะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า หก ช่างแสนนะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับ ของช่างต่อนะครับ หรือติดต่อเซลแมนของ Sandto โดยตรงได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ คุณพี่นพดลนะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีทีมงานตอบกลับนะครับ เรามาดูกล้องหลังนะครับ กล้องหลังจะไว้ข้างๆโลโก้นะครับ